คุณผู้ชมคะออกคุณผู้ฟังด้วยนะคะ จริงๆแล้วต้องเป็นคุณผู้ฟังแต่วันนี้เห็นหน้ากันก็เลยติดคุณผู้ชมมาด้วย ตอนนี้นะคะคณะของเราก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะ ตลาดเกาะกลอยนะคะ ดูดีๆนะคะ กลอยนะคะ ไม่ใช่เกาะลอย เกาะกลอย ซึ่งก็อยู่ด้านหลังของปั๊มน้ำมันปตท ซึ่งดิฉันจะเรียกไม่ค่อยจะถูกแล้วว่าตรงนี้คือส่วนไหน แต่เอาเป็นว่าอยู่ในจังหวัดระยองแน่นอนนะคะก็บรรยากาศเป็นยังไงก็ดูเอานะคะ ก่อนจะมานี่ก็โดนฝนกระหน่ำลงมาพอสมควร แต่ก็เหมือนกับเทวดาเป็นใจพอมาถึงตรงนี้ปั๊บฝนก็ยังไม่ขาดเม็ดดีค่ะดิฉันเลยต้องสวมหมวกเอาไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่สบาย เดี๋ยวเราไปเที่ยวชมบรรยากาศที่น่ารักน่ารักของที่นี่กันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างทุเรียนค่ะ
ทุเรียนครับมาก็ต้องทุเรียนนั่นแหละไม่ใช่คนอื่นนี้
อ๋อถึงใช่ก็ทานค่ะ แหมมาถึงตรงนี้แล้วไม่รับประทาน
มีอะไรบ้างคะแนะนำหน่อยค่ะ
ทุเรียน ขอบคุณค่ะ
ครับ
วิดีโอ
มีรสช่องทุเรียนสตรอเบอรี่ชารวมมิตรถั่วดำแล้วก็กาแฟขนมขนมครับ
นี่เป็นไอศกรีมแบบนี้แต่เป็นไม้ใหญ่ไม่
ไหน ดูซิ ไหมอ่ะ
ไม้ใหญ่ไม่ใช่ไม้ไม้แบบไม้จิ้มแบบนั้น ไม่ใช่ไม้กลมนะคะ
แต่ไม่มีไม้แดงนะครับ
อ่า ไม่ใช่
กำลังจะถามเลยนะคะว่ามีไหม
ค่ะแต่น่ากินมากเลยค่ะเป็นไอศกรีมธรรมชาติธรรมชาติ
อันนั้นโบราณจริงๆนะไว้ตีสมัยก่อน
มีรสบ๊วยด้วยอ่ะเปิดตู้แป๊บหนึ่งอ่ะแป๊บหนึ่งแล้ว
เปิดซูมเลยค่ะ โอ้โห
นะคะ เออทำไปออก
โอเลี้ยง
เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะเนี่ย
ชาเขียว
กระเจี๊ยบมะนาวส้มโชกุน
ครับมีอะไร
อ๋อ อันนี้นะคะก็เป็นของมหัศจรรย์ที่ฉันเพิ่งเคยเจอ
นะคะ
คือข้าวเกรียบหลอด รับประทานกันเป็นกระสอบเลยเอ่อคุณพ่อคุณแม่ที่พาเด็กๆมาก็ระวังนิดนึงนะคะ ว่าจะโดนซ้อมซีให้ซื้อทั้งกระสอบนะคะ
ตลาดร้อยแก้วมีนะครับ
จำไม่เหรอ
อันนี้ร้านมายอง มีอะไรเจ๋งๆ ดูเสื้อสิ นี่นะคะเสื้อตัวแรก
แรดแห่งสยามค่ะ
อ๋อนี่นะคะพี่แมวดูนะไอติมไปก็ดูไปมีตัวอื่นด้วยพี่เจ๋งๆทั้งนั้นเลยเนี่ยอ่านสิคะพี่ขา
อันนี้คนยองนะคะ คนคนค่ะคนนะคะแต่อันนี้เด็ดค่ะคาถาบูชาเมียค่ะ
คนยอง นี่ มีอีกพี่มีอีก
อืม
นี่
อันนี้ เขตห้ามทารุณสามีไอ้ทาทารุณนี้เหรอคะน้อง
เออก็คงแกล้งๆไว้อะค่ะแกล้งผิด
เมียสั่งเสียว่าอะไรคะ
คำสั่งเมียพี่
ก่อนออกจากบ้านห้าม พกตังเกินยี่สิบบาท
พี่คะพี่
เจอยังเก่าๆยังไม่เห็นเลยที่เก่าๆถ้าอยากได้ร้านที่มีอารมณ์นะคะให้มาที่ร้านนี้ค่ะนางพญา ขอ ขอประทานโทษไม่สุภาพพูดจามีอาหารเต็มปาก มีภาพเก่าๆเยอะเลยนะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นนะคะ ต้องมาแวะที่ร้านนี้เลยร้านนางพญาตลาดเกาะกลอยนะคะ
โชว์หน่อยคะ
โฆษณายาอมโบตันค่ะ
โอ้โห สมัยโบราณ
สมัยที่ คุณสุภาพบุรุษยังแต่งกายเช่นนี้อยู่นะคะ อืม
อืม
ประมาณงานแต่งงานเจ้าชายวิลเลียมนะคะ morning coat มีมีเป็นชุดหางยาว
ยุคนี้เตยมั่นใจว่าเตยยังเกิดไม่ทันค่ะพี่
อ่าก็ก็ยังไม่ทันเช่นกันค่ะยุคของพี่นี่ใส่เป็นเป็นเสื้อทักซิโดขาวแล้วค่ะแต่ยุคนี้ไม่เคยเห็นเลยค่ะนี่เก่ามาก
นั่นน่ะสิคะ
<laughs> ดีดีทีอันนี้เก่ามากค่ะดิฉันจำได้
ไหนอะไรเนี่ย
เมื่อก่อนนี้นะคะเวลาไล่ยุงเนี่ยเราต้องฉีดปืดปืดปืดมันจะมีกระป๋องนะคะเรียกว่ากระป๋อง ดี ดี ที เดี๋ยวนี้เขาห้ามใช้แล้วว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายแต่มันเป็น ดี ดี ที ตาหัวไก่จริงๆตามนี้ละค่ะใครไม่เคยเห็นนะคะมาดูได้นะคะ
อ๋องั้น งั้นที่คำที่เขาเรียกว่า ดี ดี ที เป็นยาฆ่าแมลงมันก็มาจากอันเนี้ยเหรอคะพี่
อืม อืม
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ส่วนหนึ่งค่ะส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ยาสมบูรณ์
ยาสมบูรณ์โลหิตยาบำรุงเลือดค่ะ
ยา
ของ ห้างขายยาตรานกยุงแม่เลื่อนอันนี้ไม่รู้จักเลยค่ะตรานกยุงแม่เลื่อนเนี่ย
เกิดไม่ทันนะคะ
อืม ดิฉันรู้จักแต่ห้างขายยาอังกฤษตรางู นี่นะคะโปรดสังเกตนะคะเก่ามาก ดับร้อนค่ะ อะไรคะเนี่ยซื้อหนึ่งขวด
นิวยอร์ก
มันคืออะไรเอ่ย
เออ
มันคืออะไรฮะ
พี่คะมันเป็นเป็นน้ำไหมเหมือนคาลามายอ่ะ
อ๋อโลชั่นทาธรรมดาเนี่ยเมื่อก่อนนี้เวลาร้อนก็จะเป็นผื่นไงคะก็จะต้องทาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อให้ลดความร้อน คุณผู้ฟังคะเราเดินเข้ามาจนสุดนะคะแนวหลังนี้ก็จะเป็นบริเวณรับประทานอาหารค่ะก็จะมีร้านอาหารต่างๆนานาแต่ในบรรยากาศเก่าๆนะคะก็จะเป็นสภาพห้องแถวแบบเดิมๆน่ารักเชียวค่ะมีร้านกาแฟส้มตำบ้านขนมคุณยายนะคะร้านนี้สิคะน่าสนใจโชคดีสเต็กท่าทางเก๋าๆแต่ว่าขายสเต็กค่ะ แต่เป็นสเต็กคงจะเป็นสเต็กสมัยใหม่ละ แต่ผ้าปูโต๊ะน่ารักจริงนะคะคุณเตย
นั่นน่ะสิคะ ถ้าเป็นสไตล์แบบ country ก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ แดงขาวแต่นี่เป็นเขียวขาว
ค่ะเธอเธอบอกว่าเธอเป็นสเต็กสมุนไพรด้วยนะคะ
โอ้ใช่ร้านสเต็กสมุนไพร
อ๋อพริกไทยดำ อืม แล้วมีน้ำผักผลไม้คั้นสด
มีแอปเปิลบีทรูทแครอท
โอ้ยไอศกรีม
ค่ะ
homemade อีกต่างหากเอา present ด่วน
ไอศครีม homemade อีก present เปิดเลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
พี่ขา
ค่ะ
แม่ค้าเชิญ present เลยค่ะ
ค่ะแม่ค้าอธิบายเลยค่ะ มีรสอะไรบ้างคะ
มีมะม่วง มีมะม่วงสับปะรดโยเกิร์ต ช็อกโกแลต เชอร์เบตเชอร์รี่เบอร์รี่ แล้วก็กะทิใบเตยค่ะ
โอ้โห
ทำเองหมดเลยค่ะ
โอ้โห
นี่ นะคะ
เปิดเลย
คุณ
แล้วก็เครื่องมีข้าวเหนียวเผือกสับปะรดค่ะ
พี่เปิดเลย
ให้สองอย่าง
โอ้โหนี่ดูเบอร์รี่นี่เบอร์รี่จริงๆ
อือหือ แม่ค้าแถมด้วยนะ แถมท็อปปิ้งสองอย่างด้วย
ใช่ค่ะ
อือหือ พี่
คุณผู้ฟังคะ
มัน
มาที่นี่นะคะต้องเดินตลาดเกาะกลอยนี่ต้องเดินให้สุดเลยนะคะ
อืม
เดินให้สุดแนวเลย
และอย่าลืมมานี่ค่ะไอศครีม homemade
แล้วอย่าลืมมา นะคะ มารับประทานไอศครีม homemade ค่ะ
จำหน้าแม่ค้าไว้เลยนะคะ
รายการ
นี่ค่ะ
เออลองช่วยกันจำไปแล้วกันนะเดี๋ยว
มันคืออะไรอะไร ไข่ท็อปนี่โบราณนะ
น้ำปลาพริกนี่ antique มากพี่
นี่แต่ยังไม่มีไอ้กระปุกใส่น้ำปลาแบบสมัยที่ที่เด็กๆนะ ที่เป็นกระปุกแก้วจำได้ไหม
จำไม่ได้หรอกพี่เด็กแล้วหนูอยู่ไหนอะ
แก้วอย่างเงี้ยแล้วมันก็ลินแบบโอ้ยน่ารัก เมื่อก่อนนี้ทุกบ้านต้องมี
อืมนี่ขนมจีนน้ำยา ชื่อร้านหวานใจ
หวานใจขนมจีนสูตรโบราณ บรรยากาศประกอบภาพประกอบน่ารักมากเลยค่ะ ตัวประกอบเนี่ยนะคะ
โอ้โห
ผู้ประกอบฉากเนี่ย
น่าคุ้นค่ะ
น่าคุ้นนะคะ แต่แล้วก็ท่าทางจะอร่อยอร่อย
อืม เฟอร์นิเจอร์นี่ก็คุ้นๆเหมือนกัน รู้สึกว่าคล้ายๆกับที่บ้านคุณยายเลยเนี่ย เดี๋ยวดูเค้กค่ะย้อนยุคมาก ยกเว้นเค้กนะคะ ย้อนยุคไม่ได้ เพราะถ้าย้อนยุคแล้วเราก็คงทานไม่ได้นะคะ อ่าไม่นั่น